สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สิบเลขเด็ดงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า หนึ่งเจ็ด สองหก สองแปด หนึ่งแปด เก้าสาม หนึ่งห้า สามเจ็ด สี่หก หนึ่งศูนย์ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขที่ชนกันอยู่สี่ชุดคือ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งห้า สี่หก เทียบชนกับลาภผลพูนทวี มีชุดตัวเลขชนกันสองชุดคือ สองแปด สามเจ็ด สามเจ็ดของลาภผลพูนทวีเป็นเจ็ดสาม เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว สองหก หนึ่งแปด หนึ่งแปดของเสือตกถังเป็นแปดหนึ่ง เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หกเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดของเลขประชานิยมเป็นเจ็ดหนึ่ง สองหก สองหกของเลขประชานิยมเป็นหกสอง เก้าสาม เก้าสามของเลขประชานิยมเป็นสามเก้าา เทียบชนกับเลขแปดทิศ มีชุดตัวเลขชนกันสามชุดคือ สองแปด สองแปด ของเลขแปดทิศเป็น แปดสอง หนึ่งแปด หนึ่งแปด ของเลขแปดทิศเป็น แปดหนึ่ง สี่หก สี่หก ของเลขแปดทิศเป็น หกสี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ